เลือกตัวไหนดี ไฟตัวไหนแรงกว่ากัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวไหนคุ้มที่สุดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่โยนะครับจาก Camera Maker นะครับ หลายคนที่มีคำถามถามผมเข้ามานะครับว่าเพิ่งเป็นมือใหม่ในการหัดถ่ายวิดีโอนะครับหรือภาพนิ่งต่างๆ ต้องการเลือกซื้อไฟสักหนึ่งดวง ควรจะเลือกไฟตัวไหนดีนะครับ Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับตัวนี้นะครับและ Amaran หกสิบ ดี ตัวเล็กตัวนี้เลือกตัวไหนดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่เนี้ยมันเป็นตัวที่เป็น beginner อยู่แล้วครับ แต่ทีนี้มันจะมีจุดแตกต่างกันแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูให้ฟังนะครับว่าข้อแตกต่างของไฟสองดวงนี้มันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ แล้วมันเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆ ข้อแรกเลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูตามชื่อเขาก่อนนะครับ ชื่อเขาจะบอกกำลังไฟอยู่เสร็จสรรพเลยครับ แล้วเป็นประเภทของไฟด้วยนะครับ Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับ มันให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ และเป็นไฟ Daylight นะครับ ซึ่งตัว Amaran หกสิบ ดี นะครับ กำลังไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ และเป็นไฟ Daylight นะครับ ทั้งคู่เนี่ยครับเป็นไฟ Daylight เหมือนกันนะครับ ซึ่งให้ความสว่างที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ คิดง่ายๆเลยครับ ห้าพันหกร้อย เคลวิน คือแสง Daytime ปกตินะครับ หรือว่าแสงขาวนั่นเองครับ สองตัวนี้ต่างกันตรงกำลังไฟครับ ซึ่งตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์แน่นอนครับ มันสว่างมากกว่านะครับ แต่ตัว Amaran หกสิบ ดี แน่นอนครับ หกสิบห้า วัตต์สว่างน้อยกว่า ข้อแตกต่างต่อมานะครับ เราจะมาว่ากันถึงเรื่อง body ของตัวสรีระทั้ง หนึ่งร้อย ดี และก็ หกสิบ ดี นะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อย ดี นะครับ จะเป็นลักษณะแบบโคมเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ด้านบนของเขานะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีพัดลมอยู่ด้านใน เป็นพัดลมตัวใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ระบายอากาศออกมาด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีจอ โอ แอล อี ดี อยู่ด้านหลังนะครับ และมีปุ่มที่ไว้สำหรับปรับความละเอียดของตัวไฟนะครับ ว่าอยากให้กำลังไฟตอนนั้นอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่ตัว Amaran นะครับ หกสิบ ดี นะครับ จะมีความต่างกันละนะครับ ถ้าเรามาดู body นะครับ body เล็กกว่าแน่นอนเลยครับ แต่ว่าตัวพัดลมเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังแทนที่จะอยู่ด้านบนนะครับจอจะมาอยู่ด้านข้างแทนที่นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นจอ โอ แอล อี ดี ครับเพื่อนๆ จอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมันสามารถช่วยเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้กระทั่งเราถ่ายในเวลากลางวัน หรือว่าถ่ายในที่ outdoor นะครับ ทีนี้เนี่ยความต่างกันมันจะมีอย่างนี้ครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันออกแบบมาให้มีขนาดเล็กนะครับ ดังนั้นการใช้งานเนี่ยเขาจะมองว่าเราสามารถถือมือเดียวได้นะครับ เขาเลยออกแบบให้จอเนี่ยอยู่ด้านข้างนะครับ เพื่อสามารถมองเห็นการ operating การทำงาน การปรับสภาพไฟต่างๆ จากด้านข้างได้เลยนะครับ โดยที่ปุ่มในการปรับนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่างกันเลยนะครับ จากตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี ตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี เนี่ยเขามองว่าไฟดวงนี้เขาไม่จำเป็นต้องถือถ่ายไปมา เขาตั้งอยู่บนขาตั้งไฟนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเขาจะติดจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยไว้ที่ด้านหลังนะครับ เพื่อให้เราควบคุมไฟได้ได้ง่ายมากที่สุดนะครับสำหรับหัวข้อต่อมานะครับเพื่อนๆ เรายังวนอยู่กับ body ภายนอกนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า Amaran หกสิบ ดี ตัวเล็กตัวนี้ครับ มันจะมีช่องต่อแบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ เขาเรียกแบตเตอรี่แบบนี้ว่าแบตเตอรี่ V-mount นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าพอมาเป็น Amaran หนึ่งร้อย ดี ตัวนี้ผมพลิกเท่าไหร่นะครับ ก็จะไม่เจอเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้ไม่สามารถต่อแบตเตอรี่ภายนอกได้ ดังนั้นเวลาใช้งานของตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับ เราจะต้องใช้งานกับไฟบ้านเท่านั้นนะครับ สังเกตไหมครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ มันจะมีช่องต่อนะครับ จุดเสียบไฟอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนตัว Amaran หกสิบ ดี นะครับ ที่ผมบอกไปเนี่ยครับ ตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่เสริมภายนอกได้ เราสามารถเสียบแบตเตอรี่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วต่อไฟเข้าที่ด้านหลังแบบนี้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะครับ และก็ไฟจากแบตเตอรี่ภายนอก ดังนั้นตัวนี้สามารถใช้งาน outdoor ในที่ที่เราไม่มีไฟให้เสียบได้เลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มันมีความต่างกันตรงจุดนี้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นช่างภาพสายแต่งงาน wedding นะครับ หรือว่าต้องการเอาไฟนะครับออกไปใช้งานถ่าย vlog ต่างๆนะครับ ไฟดวงนี้ครับ เวลาเพื่อนๆเอาออกไปเนี่ย มันไม่ดูน่ากลัวจนเกินไป ไม่ได้ดูเป็นกองขนาดใหญ่นะครับ เราถือถ่ายง่ายๆเลยครับ แบบ handheld ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่ไว้ที่ด้านข้าง ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ใช้งาน outdoor ได้ดีกว่านะครับสำหรับตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี เพราะเพื่อนๆบางคนก็ถามว่าถ้าอยากจะใช้ Amaran หนึ่งร้อย ดี ที่กำลังไฟมากกว่าเนี่ยในงาน outdoor ทำได้ไหมนะครับทำได้ครับ มีสอง option ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ option แรกคือซื้อ option เสริมของตัว Amaran นะครับเขาเรียกว่า power station นะครับ มันจะเป็นตัว power ตัวหนึ่งนะครับ แล้วใส่แบตเตอรี่ V-mount เข้าไป สอง ด้านนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีสาย option เสริมเหมือนกันครับ ต่อจากตัวไฟนะครับ เข้าตัว power station มันจะทำหน้าที่จ่ายกำลังไฟให้กับตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี ทำให้เราเหมือนใช้ไฟอยู่ในบ้านได้เหมือนกัน นั่นเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองเพื่อนๆ ใครที่เกิดใช้แบบพวกแบตเตอรี่ที่แบบ mobile battery อยู่แล้วนะครับ พวกไฟ camping แบตเตอรี่ camping ต่างๆนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่พวกนั้นเนี่ยมันจะมีซ็อกเก็ตสำหรับต่อไฟบ้านอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาตัวสายของ Amaran นะครับ เสียบเข้าไปที่แบตเตอรี่แบบนั้นเลยนะครับ เราก็สามารถใช้งาน outdoor ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องมี cost หรือมีค่าใช้จ่ายเสริมในการซื้อ power station ซื้อแบตเตอรี่ V-mount เพิ่มนะครับ หรือว่าซื้อตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ mobile battery เพิ่มเติมขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องชั่งใจดูนะครับว่าคุ้มไหมกับการซื้อของแบบนั้นมาเพิ่มเติมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของ body ภายนอกยังอยู่เหมือนเดิมนะ นี่เลยครับ ตัวจุดยึดนะครับของไฟกับขาไฟนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีที่จับมาขนาดใหญ่ในการปรับไฟนะครับ เราสามารถปรับไฟทิ้วได้นะครับสำหรับตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี นี่เราสามารถทิ้วได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถถอดชุดนี้ออกได้ครับ เนี่ยครับ ชุดยึดตัวนี้เราไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถตั้งบนขาไฟได้นะครับ แล้วก็มีจุดข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวชุดไฟตรงนี้นะครับ เขาจะมีนี่ครับ ช่องใส่ล่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ต่างกันแน่นอนเลยครับกับตัว Amaran หกสิบ ดี เพื่อนๆเห็นไหม Amaran หกสิบ ดี ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเจ้าตัวไฟ Amaran หกสิบ ดี นะครับ จากการที่เขาออกแบบให้ตรงนี้นะครับ สามารถมีชุดต่อแบบนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้เนี่ย มันทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานครับ เราสามารถติดตัวนี้ไว้บนเพดานได้นะครับ ซึ่งมันจะทำไม่ได้กับตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี นะ ดังนั้นตัวนี้ด้วยความที่ขนาดเล็กนะครับ มันสามารถยึดบนเพดานได้ แล้วก็ให้ความสว่างจากด้านบนลงมาด้วยเหมือนกันนะครับ กับชุดต่อของเขานะครับ ต้องบอกว่ามันออกแบบมาให้สามารถทิ้วได้นะครับ เราสามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีสามารถต่อชุดต่อที่เราสามารถต่อล่มได้นะครับ ก็เหมือนกันครับทั้งคู่ แต่ว่าตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมานะครับ บริเวณด้านหน้าทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่เป็น Bowen Mount เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ใช้ modifier ต่างๆนะครับ เช่น soft box นะครับ หรือ light box ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นโดมนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ นี่ถอดออกมาจะเป็นแบบนี้ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เห็นเล็กแบบนี้นะเพื่อนๆ แต่ข้างหน้ามันคือ Bowen Mount นะ นี่ครับ ทั้งคู่เป็น Bowen Mount เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะให้โคมมาต่างกัน อันนี้คือโคมของตัว หนึ่งร้อย ดี อันนี้คือโคมของตัว หกสิบ ดี ครับเพื่อนๆ ทั้งคู่นะครับ ออกแบบโคมให้เป็น Multi Reflect นะครับ ตัวนี้มันจะสามารถ Reflect ไฟให้สว่างมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ามันจะมีข้อต่างกันคือตัวนี้มันมีขนาดที่วงกลมที่ใหญ่ diameter ที่ใหญ่กว่า ตัวนี้ diameter มันจะแคบกว่า แต่ทั้งคู่เนี่ยเป็น Bowen เหมือนกันนะ จะเห็นว่ามันจะเหมือนใหญ่นะ แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังเป็น Bowen ผมจะลองให้ดูนะ กับตัวเล็กก็ใส่ได้เหมือนกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องกลัว อันนี้มันดูหลอกตาเพราะว่าเขาทำโคมออกมา ตัวฐานเนี่ยค่อนข้างเล็กอยู่นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ เป็น Bowen Mount ทั้งคู่นะครับ มาครับเพื่อนๆ เรายังมาดูกันต่อนะครับว่าความแตกต่างกันมันมีตรงไหนบ้างนะครับ ตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี มาตรงจุดนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้ต่างกันแน่นอนครับ ถ้าเราสังเกตนะ อันนี้คือจุดต่อไฟของตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับ เขาจะเป็นหัวพินสามหัวแบบนี้นะครับ โดยปกติเพื่อนๆลองไปดูไฟที่บ้านนะ ไฟที่บ้านบางรุ่นนะครับของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหัวเสียบที่เป็นแบบหัวเสียบแบบจุ๊บเข้าไปนะครับ เหมือนคล้ายๆด้านหลังของคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้าเพื่อนๆใช้งานเป็นแบบสตูดิโอนะครับ ไฟมันต้องลากสายไว้อยู่แล้วถูกไหมครับ มันจะมีปัญหามักเกิดขึ้นประจำคือ ช่างภาพนะครับ ผู้ร่วมงานต่างๆ เดินเตะสายไฟนะครับ ไฟหลุดกลางคันครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่เสียหายมากๆ ไม่ใช่เสียหายแค่วิดีโอนะ มันเสียหายไปถึงไฟด้วยนะครับ เพราะมันถูกกระชากออกมากระทันหันนะครับ มันอาจจะทำให้หลอดขาดได้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นหัวพินแบบนี้ ดังนั้นมันจะล็อกอยู่นะครับ มันจะไม่หลุดออกมาอย่างที่เราจะเจอกันนะครับ เนี่ยครับ เป็นหัวพินสามหัวแบบนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ นี่ครับ เวลาใส่เข้าไปเราก็จะใส่ล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ จะอยู่ละนะครับ เดินเตะก็ไม่หลุด เพราะว่าเขามีจุดล็อกตรงนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะถอดสายไฟตัวนี้ออกมานะครับ ก็แค่กดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมา เนี่ยครับ อันนี้มันจะง่ายกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย นี่คือข้อแตกต่างกันเลยนะ พอเรามาดูในส่วนของตัว Amaran หกสิบ ดี กันบ้างดีกว่า Amaran หกสิบ ดี ด้านหลังจะไม่ใช่แบบพินแบบนี้ครับ เขาจะเป็นหัวเสียบแบบนี้ เราสามารถเสียบหัวแบบนี้เข้าไป เขาจะมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นตัวล็อกแบบนี้ เราสามารถหมุนล็อกเข้าไปนะครับ กันว่าจะโดนเตะหลุดเช่นเดียวกันครับนะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะตั้งขาก็ได้นะครับ จะถือ handheld ก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถล็อกหัวพินได้เนี่ยครับ เพื่อนๆ ผมดึงก็ไม่หลุดจนกว่าผมจะไปปลดล็อกที่น็อตตัวนี้นะครับ แล้วค่อยดึงออกมา ทีนี้เนี่ยในชุดของเขาเนี่ยเขาจะให้แท่นชาร์จตัวนี้มาครับ แท่นชาร์จตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาให้มาด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้แบตเตอรี่มานะ นี่แบตเตอรี่ของผมเองเพื่อน เราสามารถเอาแท่นชาร์จเนี้ยครับ นี่ครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหลังเลยครับ มันจะเป็นตัว V เหมือนกัน เราก็เสียบลงไปครับ แบบนี้ นี่ เวลาเราใช้ไฟเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เอาสายตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ถ้าผมใส่แบตเตอรี่ของไฟเข้าไป มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่ที่เป็นตัว plate ตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นสวิตช์ turn on ในส่วนของตัว power ขึ้นมานะครับ เราก็กดเปิดเลยครับ แบบนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมพอเรากดเปิดปั๊บนี่ครับ จอ โอ แอล อี ดี นะครับ จะสว่างขึ้นมา ตอนนี้ผมตั้งเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เราสามารถปรับละเอียดได้เลยนะ อย่างที่ผมบอกคือจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงกระทั่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมค่อยๆหรี่ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปได้เรื่อยๆเลยครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ละเอียดมากๆ ดังนั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้ไฟแบบที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟบ้านได้แล้วนะครับ เราสามารถต่องาน outdoor ได้สบายๆเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้มันถือว่าเป็นข้อดีมากๆของตัว Amaran หกสิบ ดี นะครับ เพราะด้วยความที่มันมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เบาด้วยนะครับ ดังนั้นการถือถ่ายต่างๆ หรือว่าการไปออกกองต่างๆ หรือแม้กระทั่งเอาไฟตรงนี้เป็นไฟ fill light เสริมเวลาเราไปถ่าย vlog ต่างๆนะครับ บรรดา content creator บางคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องออกสถานที่ outdoor ไปถ่ายอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นจุดตัดสินใจในการเลือกใช้งานอย่างหนึ่งเลยครับจุดต่างอีกข้อหนึ่งนะครับของระหว่างตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับและ Amaran หกสิบ ดี นะครับตัวนี้เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับน้ำหนักของเขาคือ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนะครับส่วนตัวนี้นะครับ Amaran หกสิบ ดี นะครับน้ำหนักของเขาคือตัว หกร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ ทีนี้ทั้งคู่นะครับผมอยากจะบอกเลยว่ามันสามารถควบคุมการทำงานทุกอย่างนะครับผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟดวงนี้หรือดวงนี้นะครับ ผมสามารถเชื่อมต่อทุกการทำงานให้เข้ามือถือได้นะครับ โดยที่ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Sidus Link นะครับ ดังนั้นตอนนี้ผมกำลังเชื่อมต่อกับไฟที่เรียกว่า Amaran หกสิบ ดี อยู่นะครับ นี่เลยครับเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่นะครับกำลังไฟมันจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ผมสามารถเปิดได้เลยเพื่อนๆแบบนี้จะ สามสิบห้า สี่สิบ นี่เลยครับ เบาขึ้นหรือว่าดับก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับเขาออกแบบให้ทำงานได้ง่ายมากๆนะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบ quarter นะครับ half นะครับหรือว่า full scale ของไฟก็ได้นะครับ หรือจะปรับแบบละเอียดตามที่เราต้องการก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เรียกว่าสะดวกมากๆนะครับ รวมไปถึงนะครับการตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ผมสามารถเลือกเอฟเฟกต์ของไฟได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมสามารถเลือกการตั้งค่าไฟนะครับให้เป็นเอฟเฟกต์แบบปาปารัสซี่นะครับ นี่เลยครับผมก็เข้ามาที่ปาปารัสซี่นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็กด start ไฟก็จะกระพริบตามที่เราเป็นเหมือนปาปารัสซี่เลยครับ เราสามารถใช้แบบนี้ในฉากของวิดีโอได้เลยนะครับ เราสามารถปรับ frequency ก็ได้ตามความถี่ที่เราต้องการนะครับ หรือแม้กระทั่งปรับความเข้มของมันก็ได้นะครับของไฟนะครับ ใช้งานได้เต็มที่กันสุดๆ จะไม่ใช้แล้วก็กด pause เท่านั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ยการควบคุมทุกอย่างสามารถทำได้ง่ายมากนะครับ เพียงมือถือเพียงเครื่องเดียวเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อไฟสองดวงนี้เข้ามือถือด้วยกัน แล้วก็ควบคุมแยกกันนะครับเป็นอิสระได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยครับสามารถช่วยเราทำงานด้วยตัวคนเดียวได้เลยครับ ต่อไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา test ดูในเรื่องของความดังของเสียงพัดลมกันนะครับ ว่ามันดังแค่ไหนครับ ระหว่าง Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับและ Amaran หกสิบ ดี นะครับ เดี๋ยวเราไป test กันครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เราทดสอบกันมาแล้วนะครับในเรื่องของเสียงพัดลมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับ เราจะทดสอบเรื่องของกำลังไฟความสว่างนะครับว่า หกสิบ ดี นะครับและตัว หนึ่งร้อย ดี เนี่ยทั้งคู่เนี่ยมันสว่างแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันทำให้การใช้งานเราเพียงพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าข้อแตกต่างกันระหว่าง Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับกับ Amaran หกสิบ ดี เนี่ยมันเหมือนกันตรงไหนบ้าง ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ควรเลือกซื้อแบบไหนนะครับ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นช่างภาพนะครับต้องการซื้อไฟนะครับสักหนึ่งตัวนะครับไว้ไปไลฟ์สดนะครับเวลาขายของออนไลน์นะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับโดยที่เราคิดว่าตัวนั้นเนี่ยเราใช้งานอยู่ภายในสตูดิโออยู่ในบ้านเป็นหลักนะครับดังนั้นเพื่อนๆเลือกตัว Amaran หนึ่งร้อย ดี ครับเพราะว่ามันให้กำลังไฟที่สูง สามารถใช้งานบนขาตั้งไฟได้อย่างดีมากๆครับแต่ถ้าเพื่อนๆมองว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถรับงานในการถ่ายภาพ wedding นะครับหรือว่าเอาไป fill light เวลาต้องออกไปงาน outdoor นะครับแนะนำเพื่อนๆเลือกตัว Amaran หกสิบ ดี ครับตัวนี้เราสามารถไป fill ต่างๆได้นะครับรวมไปถึงเราใช้งาน outdoor เป็น handheld ถือก็ได้นะครับซึ่งถือว่ามันมีความยืดหยุ่นกว่ามากนะครับแล้วก็ไม่ทำให้คนรู้สึกว่าตกใจเวลาเราถือไฟไปถ่ายข้างนอกนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยพอจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับว่าตัวไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับนอกจากนั้นตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่เลยครับกล่องที่มันให้มามันจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งคู่จะต่างกันนะครับนี่เลยครับถ้าเป็น Amaran หนึ่งร้อย ดี นะครับเขาจะเป็นกล่องแบบ กล่องมาให้แบบนี้นะครับทุกอย่างมันจะถูกแพ็คอยู่ในนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Amaran หกสิบ ดี นะครับกล่องมันจะเป็นกล่องแบบหูหิ้วแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถพกเข้าไปหลังรถได้เลยนะครับก็สะดวกสบายแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็ออกแบบมาตามฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักของช่างภาพหรือเพื่อนๆที่ใช้งานนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ พอจะได้ข้อมูลกันไปหมดแล้วนะครับว่าความแตกต่างของไฟสองตัวนี้เป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เราไว้ด้วยนะครับที่ Camera Maker ของเรานะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามเข้ามานะครับก็ถามด่วนๆกันมาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท Camera Maker ครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามตลอดเวลานะครับหรือว่าทิ้งคำถามที่ใต้วิดีโอก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคอยตอบคำถามให้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ